สวัสดีครับ นี่ก็ ดูครับดู ความแห้งแล้งครับผม ครับความแห้งแล้งครับ ปลายฝนครับฝนทิ้งช่วงมานานครับ ดูดินครับ แต่ขนุนก็พยายามจะออกลูกแล้วครับเนี่ย เขาพยายามจะออกลูกครับ ความสดการขาด การดูแลครับผม นี่ครับบริเวณรอบๆที่ใหญ่ครับ ดูครับปลายฝนครับต้น ฝน ดูดินครับดูดิน ครับ ดินทรายแห้งแล้วครับ นี่ครับต้นขนุนครับ ไปพี่อย่าไปดูฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ของเรา โอ้โห แต่ฝั่งนั้นก็สวยอยู่นะครับโอ้ต้นนั้นตายด้วยพี่ใหญ่ โอ้ตายเลย ดูครับดู เอาทำไมสายน้ำขาดอย่างเงี้ย โอ้สายน้ำนี่ ก็ลิงมานี่เนาะ นี่ครับผม ครับฝั่งนี้สวยครับฝั่งนี้สวยอยู่ครับฝั่งนี้ ยังเขียวขจีอยู่ครับดูครับ ครับฝั่งนี้ยังสวยขจีครับผม ดินยังสวยอยู่ครับ มีรังนกด้วยครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ ยังสวยงามอยู่ครับยังสวยงามอยู่ครับผม ตัวนี้ตายครับผม ไม่เป็นไรครับ นี่ ตายครับต้นออกแทงมาใหม่ครับ นี่ครับผม ต้นใหญ่ก็ใหญ่ครับผม นี่ครับผม ต้นอย่างนี้ก็สวยงามครับสมบูรณ์ครับต้นนี้สมบูรณ์มากเลยครับเนี่ย ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยครับดูดิ ยังไม่ได้ตกแต่งเลยครับต้นนี้สมบูรณ์จริงๆครับ สมบูรณ์มากครับต้นนี้ ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับโอ้โหครับ ครับผม ดูครับดู นี่ก็สมบูรณ์นะครับต้นนี้ก็สมบูรณ์มากครับเนี่ย โอ้โหครับสมบูรณ์จริงๆครับต้นนี้ครับผม ดูไกลๆนะครับผม ครับสมบูรณ์ครับอันนี้ก็เป็นรอง นี่ครับผม เครือตำลึง ดึงเครือตำลึงออกครับผม ครับปีนี้ยังไม่ติดออกผลเลยครับปีนี้ น้ำไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ครับเขาก็ไม่ออกนะครับ นี่ครับผม โซนนี้ก็สวยงามครับโซนนี้ครับ สมบูรณ์ดีครับผม ครับกำลังแตกยอดครับผม นะครับ ครับ นี่แหละครับปลายฝน ต้นหนาวยังไม่หนาวครับยังร้อนครับดูผิวดินครับผม อันนี้เพชรราชาครับออกมาลูกหนึ่งครับไม่สมบูรณ์ครับ แต่เขาก็อยากออกอยู่นะครับเพชรราชาครับนี่ บิดเบี้ยวครับ ขาดนี่กำลังจะออก เขาพยายามจะออกลูกนะครับเพชรราชาปีนี้ ดูครับเต็มเลยครับผม แต่เขาไม่มีปุ๋ยมีอะไรให้เขาดูครับนี่ลูกนี้ครับนี่ ถ้าเขาได้น้ำปั๊บเนี่ยเขาจะทันทีนะครับนี่ ในน้ำได้ปุ๋ยปั๊บจะทันทีเลยครับนี่ จะออกลูกทันทีเลย เพราะเขาพร้อมนะครับเนี่ยต้นนี้เขาพร้อมแล้วครับปีที่แล้วก็ได้กินลูกเบลเลอร์เลยครับนี่10 กว่าโลครับปีนี้ นี่ครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม เขาพยายามจะออกลูกแล้วครับ แต่คงติดไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าดินดูดิน ดูดินดูน้ำครับผม ครับตัวนั้นก็เหมือนกันครับตัวนั้นก็พยายามจอกเหมือนกันครับเนี่ย พยายามจอกลูกเหมือนกันครับ สองลูกนะครับผม สามสี่ลูกครับกำลังเขาก็พร้อมที่จะออกนะครับถ้าได้ปุ๋ยได้น้ำเนี่ยเขาจะออกทันทีครับต้นเหล่านี้ เขาพร้อมที่จะออกแล้วครับทุกต้นเลยครับฝั่งนี้ครับผม ดูครับดูความสวยงามครับ ก็อย่างนี้ครับ ไม่เต็มที่ครับ กล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ